ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่สอง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบสี่ พุทธคุณข้อที่ห้า โลกวิทู บรรยายเมื่อช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ขอเจริญพร วันนี้อาตมาภาพจะพูดเรื่องพุทธคุณต่อ นี่ได้พูดเรื่องพุทธคุณมา สามหรือสี่บทแล้ว คือพูดที่นี่บท อรหัง แล้วก็บทสัมมาสัมพุทโธ แล้วก็วิชาจรณะสัมปันโน ทีนี้อีกบทหนึ่งบทสุคโตนั้นได้พูดเป็นพิเศษ ไปก่อนที่บ้านโยมหมอ ก็ไปอ่านว่าพูดที่นี่สามบทแล้วพูดที่บ้านโยมหมอหนึ่งบทเป็นสี่บท ก็มาถึงบทที่ห้าคือบทโลกวิทู โลกวิทูนั้นก็แปลว่าผู้รู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกอย่างไร คำว่าโลกนั้นตามปกติแล้วก็หมายถึง โลกที่เราอยู่อาศัยกันนี้ แต่ว่าในพระพุทธศาสนา คำว่าโลกนั้นบางทีมีความหมายกว้าง บางทีเข้ากับคำที่เราพูดกับจักรวาล หรือว่าสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าโลก เลยในทางพุทธศาสนาท่านก็แบ่งคำว่าโลกออกเป็นสามอย่าง อย่างที่หนึ่งเรียกว่าสังขาระโลก แปลว่าโลกแห่งสังขาร โลกแห่งสังขารก็หมายถึงว่าบรรดาสังขารทั้งหลายทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ คำว่าสังขารนั้นก็แปลว่าสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง ก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะรู้จักได้จะเป็นรูปธรรมก็ตามนามธรรมก็ตาม ยกเว้นอย่างเดียวคือพระนิพพานเรียกนอกนั้นเป็นสังขารทั้งหมด นี่คำว่าโลกในข้อที่หนึ่งก็หมายถึงสังขารทั้งหมดอย่างที่กล่าวนี้ อย่างที่สอง ได้แก่สัตตโลกหรือสัตวโลก โลกแห่งหมู่สัตว์ ก็หมายถึงว่า หมู่มนุษย์เทวดาตลอดถึงสัตว์ต่างๆสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอะไรต่างๆเท่าที่มีทั้งหลายเนี่ย ก็อยู่ในโลกที่สองนี้ แม้ในภาษาไทยเราเวลาพูดถึงโลกเนี่ย บอกว่ารู้กันไปทั่วโลกนี่บางทีเราก็หมายถึงคน หมายถึงว่าผู้อาศัยอยู่ในโลกรู้กันทั่วหรือชาวโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นความหมายของโลกอย่างที่สองหรือสัตวโลกก็ได้แก่ชาวโลกนั่นเองแต่ว่า ในพุทธศาสนานั้นคำว่าชาวโลกไม่ได้รวมเฉพาะไม่ใช่จำกัดเฉพาะมนุษย์เท่านั้นแต่หมายถึงสัตว์ทุกชนิด ก็คือบรรดาสัตว์เท่าที่มี แต่ว่าที่เกี่ยวข้องมากที่สุดก็คือหมู่มนุษย์ และอย่างที่สาม โอกาสโลก คำว่าโอกาสนั้นแปลว่าช่องว่าง คล้ายๆกับที่เราเรียกว่าอวกาศ อวกาศนั้นเป็นสันสกฤตโอกาสะหรืออากาสะนี่เป็นภาษาบาลี ก็มีความหมายในบางกรณีก็เหมือนกัน นี่โลกในโอกาสโอกาสโลกโลกในโอกาสถ้าพูดในภาษาสมัยนี้ ก็เหมือนกับคำว่าโลกในอวกาศก็คือโลกที่ลอยอยู่ ในจักรวาลนี้ อันนี้ก็คือโลกที่เป็นวัตถุ เป็นแผ่นดินเป็นที่อาศัยตลอดจน สิ่งธรรมชาติทั้งหลายเท่าที่มีอยู่ อันนี้เป็นโลกในความหมายที่สามซึ่งอาจจะกินความกว้างไปถึงหมู่ดาวอะไรต่างๆทั้งหมดด้วย ไม่ใช่จำกัดเฉพาะโลกนี้ ก็ไปอ่านว่าโลกเนี่ยมีสามอย่าง ทีนี้ที่บอกว่าพระพุทธเจ้ารู้แจ้งโลก ท่านบอกว่าหมายถึงรู้แจ้งโลกทั้งสามอย่างนี้ อย่างที่หนึ่งรู้แจ้งสังขารโลก รู้แจ้งโลกคือสังขาร รู้อย่างไร บรรดาสังขารเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดนั้น พระองค์พระองค์ตรัสรู้ตามความเป็นจริงตามหลักไตรลักษณ์เป็นต้น หรือตามหลักความเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดจากเหตุปัจจัยเป็นไปตามเหตุปัจจัย เหมือนกับว่ามีกฎธรรมชาติคุมอยู่และกฎนั้นก็คือกฎเกณฑ์แห่งเหตุและผล แล้วรู้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้น ก็มีความไม่เที่ยงแท้ไม่คงที่ เป็นทุกข์คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้และเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์ อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้สังขารโลกความรู้เกี่ยวกับสังขารโลกในลักษณะต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับความเป็นไปของสังขารหรือสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง ก็เรียกว่ารู้จักโลกตามความเป็นจริง นอกจากรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็ทำให้พระองค์เนี่ย มีจิตเป็นอิสระหลุดพ้นด้วย เพราะว่าเมื่อยึดเมื่อตรัสรู้จริงแล้วก็มายึดติดไม่ถือมั่นโดยอุปาทานจิตก็หลุดพ้นเป็นอิสระ ก็นำมาสอนหมู่มนุษย์ทั้งหลายให้รู้ตาม ให้รู้ตามเป็นจริงว่าสังขารทั้งหลายด้วยโลกที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งนั้น เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอนคงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ตลอดจนขั้นสูงก็สอนถึงหลักอนัตตา อย่างที่มี นักปราชญ์สมัยนั้นไปถามพระพุทธเจ้า บอกว่า จะเป็นอยู่อย่างไร มัจจุราชจึงจะไม่แลเห็น พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า จงมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างและมัจจุราชจะแลไม่เห็น ก็หมายความว่าถ้าเราเข้าใจ เรื่องสังขารทั้งหลายเนี่ยจนมองเห็นอนัตตาได้ ก็จะเกิดความหลุดพ้นเป็นอิสระจิตจะไม่ยึดถือจะปล่อยวาง แล้วก็ จะไม่ตกอยู่ในอำนาจครอบงำของมัจจุราช คือในร่างกายนั้นก็แน่นอนนะต้องตายไป ต้องแตกทำลายอันนั้นเป็นกฎธรรมชาติ แต่ว่าจิตใจที่มายึดติดถือมั่นเป็นอิสระนั้น จะทำให้เราไม่อยู่ในอำนาจครอบงำของ มัจจุราช แม้แต่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ต้องกลัวต่อมัจจุราช เวลาจะถึงแก่สิ้นชีวิตก็ไม่เกรงกลัว และท่านถือว่าถึงภาวะที่หลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของธรรมชาติ ให้ของมัจจุราชที่ว่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังขารโลก ก็ขอผ่านไปเลยข้อที่สอง สัตวโลก พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แจ้งคือรู้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสัตวโลกด้วย รู้ในหลายแง่หลายมุม เช่นว่า รู้สัตวโลกทั้งหลายว่ามีความสุขมีความทุกข์เป็นอย่างไร ที่เป็นอยู่ดำรงชีวิตกันนั้น มีปัญหาในชีวิตส่วนตัวบ้าง มีปัญหาในส่วนรวมในความสัมพันธ์ระหว่างกันบ้าง ในแง่ส่วนตัวนั้นมนุษย์ก็มีความทุกข์ด้วยประการต่างๆเกิดมาแล้วก็ประสบปัญหาในการดำรงชีวิตในการที่จะ พ้นจากภัยเบียดเบียนทั้งธรรมชาติพ้นจากภัยเบียดเบียนจากจิตใจของตนเองที่มีกิเลสเข้ามาครอบงำพระองค์ก็เรียนรู้โลกคือ มนุษย์เนี่ยตามความเป็นจริง แล้วมนุษย์นี้เข้ามาสัมพันธ์กันก็มีปัญหาอีกเกิดความกระทบกระทั่งระหว่างบุคคล ไปจนกระทั่งถึง ในโลกนี้ที่แบ่งเป็นหมู่เป็นคณะเป็นประเทศก็มีการขัดแย้งกันจนกระทั่งมีการสงครามเป็นต้น อันนี้ก็เป็นอยู่ตลอดเวลาในหมู่มนุษย์นั้นไม่มีว่างเว้นทุกยุคทุกสมัย พระองค์ได้ทรงเห็นหมู่มนุษย์อย่างนี้แล้ว รู้ว่ามนุษย์นั้นมีความทุกข์พระองค์ก็มีความกรุณา จากความรู้ก็ทำให้เกิดความกรุณาคือความสงสาร ความคิดที่จะช่วยเหลือ ก็ทำให้พระองค์เจริญด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งก็เกิดขึ้นมาจากพระปัญญาคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ เสด็จไปบำเพ็ญพุทธกิจด้วยประการต่างๆเพื่อช่วยเหลือชาวโลก ให้พ้นจากทุกข์ ทุกข์จากความบีบคั้นด้วยกิเลสภายในจิตใจของตนเอง ทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ในการที่จะผจญเกี่ยวข้องกับ การดำเนินชีวิตรู้จักธรรมะในการที่จะดำเนินชีวิตให้ดีงาม และถ้ามีความสัมพันธ์ระหว่างกันก็สอนให้มีความสัมพันธ์กันในทางที่ดีงามที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขให้แก้ไขปัญหาความขัดแย้งต่างๆอะไรให้สำเร็จด้วยดี อันนี้ก็เป็นแง่หนึ่งของโลกวิทูในแง่สัตวโลก นอกจากนั้นพระองค์ก็รู้ว่าสัตวโลกทั้งหมดนั้นเป็นไปตามกรรม อย่างคำที่ว่ากัมมุนาวัตติโลโกแปลว่าชาวโลกเป็นไปตามกรรมโลกในที่นี้หมายถึงสัตวโลก หมายความว่า กรรมหรือการกระทำนั่นเองเป็นตัวสร้างสรรค์เป็นตัวปรุงแต่งชีวิตแต่ละคนนั้น มีกรรมก็คือการคิดนึกที่เรียกว่ามโนกรรมบ้าง คิดอย่างไรแล้วก็แสดงออกมาทางวาจาพูดเป็นวจีกรรม แล้วแสดงออกมาทางกายเป็นกายกรรมคือกระทำการที่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอก จากกรรมของตนเองก็ทำให้ชีวิตของเรานี้เป็นไปต่างๆและมนุษย์เหล่านั้นแต่ละคนละคนทำกรรมร่วมกันก็ทำให้วิถีของสังคมเป็นไป สังคมนั้นก็จะมีความเป็นไปอย่างไรก็เป็นผลรวมของมนุษย์ที่กระทำนั้นเดี๋ยวขออภัย อันนี้ก็คือการที่บอกว่า สังไอ้สัตวโลกหรือชาวโลกนี้เป็นไปตามกรรม แล้วจากกรรมของมนุษย์นั่นเองก็ทำให้เกิดเป็นความสุขความทุกข์อย่างที่กล่าวมาข้างต้นพระพุทธเจ้าก็ต้องการให้มนุษย์เนี่ย ทำแต่กรรมที่ดีงาม เพื่อจะได้ประสบแต่ความสุขไม่มีความทุกข์พระองค์ก็เที่ยวสั่งสอนไป แล้วในการสั่งสอนนี้พระองค์ก็รู้จักสัตวโลกในอีกแง่หนึ่ง รู้จักโลกในความหมายที่สามของสัตวโลก ก็คือรู้จักความแตกต่างของมนุษย์ คนที่มาอยู่ร่วมร่วมกันนั้น มีพื้นเพภูมิหลังอะไรต่างๆกันพระองค์ก็ทราบ ว่าเขาได้ปรุงแต่งจิตใจบุคลิกลักษณะนิสัยอะไรต่างๆเข้ามาอย่างไร อันนี้เป็นประโยชน์ในการสั่งสอนเรียกว่ารู้คนที่มานี่มีท่านเรียกว่าอัตถิมุต มีความโน้มเอียงมีความสนใจต่างกันอย่างไรคนนี้สนใจ ถ้าเป็นพราหมณ์อาจจะสนใจทางวิชาการ สนใจปรัชญาสนใจหลักศาสนาถ้าเป็นกษัตริย์ก็อาจจะสนใจเรื่องการปกครองเรื่องการรบ ถ้าเป็นพ่อค้าก็สนใจเรื่องการค้าขาย ทำเลสถานที่จะเดินทางไปเป็นต้นอะไรนี้พระองค์ก็รู้จัก ความแตกต่างของมนุษย์รู้ความ เป็นไปของความสนใจในแง่ต่างๆนี้แล้วก็รู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ของมนุษย์เหล่านั้นด้วย ที่ว่ารู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย ก็รู้ว่าคนนี้มีศรัทธามากคนนี้มีศรัทธาน้อย คนนี้มีวิริยะคือความเพียรมากความเพียรน้อย ถ้าน้อยก็อาจจะกลายเป็นคนเกียจคร้านถ้ามีความเพียรมากก็ขยันขันแข็ง หรือว่าคนนี้ มีสติมากมีสติน้อยมีสมาธิมากมีสมาธิเข้มแข็ง หรือมีสมาธิอ่อนมีปัญญามากมีปัญญาน้อยอะไรอย่างนี้เรียกว่าอินทรีย์ต่างๆกัน พระองค์มีพยานที่กำหนดรู้สิ่งเหล่านี้ ที่รู้ความแตกต่างแห่งความสนใจหรือแนวโน้มของจิตใจนั้นเรียกว่า นานาธิมุตติกญาณ แล้วก็ที่รู้ ความแตกต่างยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายก็เรียกว่าอินทรียปโรปริยัตญาณ เพียงแค่นี้ก็ช่วยให้พระองค์ได้สามารถทำการสั่งสอนได้ผลสำเร็จด้วยดีแล้ว แต่ยิ่งกว่านั้นยังมีพระญาณอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเจโตปริยญาณ ญาณที่กำหนดรู้ใจของผู้อื่นได้ เมื่อคนอื่นมาหาพระองค์นั้น พระองค์ดักใจเขาได้ก็สามารถสอนให้ตรงกับ สิ่งที่เขากำลังสนใจหรือตรงกับความคิดทำให้การสอนได้ผลดี พยานในแง่ของความรู้จักสัตว์โลก ในความหมายที่สามนี้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ การทำหน้าที่ของพระศาสดาในการสั่งสอนชาวมนุษย์ทั้งหลาย ก็รวมแล้วก็คือว่าในแง่ของสัตว์โลกนั้นพระองค์มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีทั้งสามแง่ดังที่กล่าวมาแล้ว และประการที่โลกอย่างที่สาม ก็คือโอกาสโลกหรือโลกในอวกาศ โลกในอวกาศก็คือโลกที่เป็นดาวดวงหนึ่งหรือเป็นดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่งนี้ แต่ในความหมายที่กว้างก็ดังที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วก็คือหมายถึงจักรวาลทั้งหมด โลกคือจักรวาลทั้งหมดนี้ ในแง่หนึ่งมันก็เป็นสังขารอยู่แล้วรู้ความเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตานั่นก็รู้ในแง่สังขาร แต่รู้รู้ในแง่สภาพของมันว่าโลกนี้รูปร่างเป็นยังไงกลมหรือแบนมีความกว้างเท่าไร มีเส้นรอบ เส้นรอบวงเท่าไรเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไรมีดาวกี่ดวงอะไรต่างๆเป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นการรู้จักโอกาสโลก ในแง่ของการรู้จักแบบโอกาสโลกนี้ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์บ้างดาราศาสตร์บ้าง ซึ่งก็ไม่ค่อยจำเป็นในทางธรรมะเท่าไหร่ก็จะมีประโยชน์บ้าง ในแง่ภูมิศาสตร์ทั่วๆไปอย่างที่ว่าถ้ารู้จัก ภูมิสถาน รู้จักท้องถิ่นดีจะไปไหนก็สะดวกเช่นว่าจะเดินทางก็เลือกเดินทางว่าเอ๊ะไปทางไหนจะสะดวกได้รวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยกว่ากันอะไรเป็นต้น การรู้จักภูมิศาสตร์ก็เป็นประโยชน์ในแง่นี้เกี่ยวกับการสั่งสอนแต่ในแง่อื่นก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามพระอรรถกถาจารย์นี้ท่านก็บรรยายว่าพระพุทธเจ้านั้น ก็ทรงรอบรู้ในเรื่องโอกาสโลกด้วย ท่านก็บรรยายไปตามแบบเก่าๆบรรยายว่ามีเขาพระสุเมนมีพระจันทร์ เท่ามีพระจันทร์มีพระอาทิตย์พระอาทิตย์กว้างใหญ่เท่าไร พระจันทร์ เท่าไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นภูเขาไหน ในป่าหิมพานต์สูงกี่โยชน์กี่โยชน์อะไรอย่างนี้เป็นต้นท่านก็บรรยายไป แต่ในภาพว่าก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นท่านต้องการแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้น ก็ทรงรอบรู้ครบทั้งสามโลกดังที่ได้กล่าวมาแล้ว นี้อาตมาภาพ ก็ได้พูดในเรื่อง โลกวิทูก็เป็นการบรรยายคุณสมบัติข้อหนึ่งของพระพุทธเจ้าแต่จุดสำคัญที่จะพึงเน้นก็คือ สิ่งที่จะนำมาใช้ปฏิบัติได้ก็คือความรู้ความเข้าใจในเรื่องสังขารโลก สังขารโลกนั้นความรู้เข้าใจเท่าทันสังขาร สังขารที่เป็นเรื่องโลกทั่วไปนั้นเราอาจจะมองเพ่งไปที่ข้างนอก แต่ความจริงนั้นคำว่าสังขารโลกนั้นก็รวมอยู่ที่ตัวเราด้วย ตัวเราทุกๆคนนี้ก็เป็นสังขาร ร่างกายทั้งหมด แม้แต่จิตใจของเราอย่างที่เรารวมเรียกว่าขันธ์ห้านั้น ก็เป็นสังขารทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเราจะดำเนินตามพุทธปฏิปทานี้ก็คือ รู้จักตัวเราตามความเป็นจริง แล้วก็มีพุทธพจน์ตรัสไว้ด้วย ว่าพระองค์ก็บัญญัติโลกอยู่ที่กายยาวาหนาคืบกว้างศอกนี่เอง หมายความว่าตัวเราแต่ละคนละคนนี่แหละคือโลกโลกหนึ่งของเรา เพราะว่าเราจะรู้จักโลก ทั้งหมดก็รู้จักด้วยตัวเราเนี่ย แม้แต่ถ้าเราหลับซะโลกนั้นก็หายไปไหนหมดไม่รู้ เวลาเราตื่นขึ้นมาเราจึงจะมองเห็นโลกโลกปรากฏขึ้นมาทั้งโลกแก่เรา ฉะนั้นแต่ละคนนั้นต้องรู้จักตัวเองเป็นสำคัญในการที่จะรู้จักโลก เมื่อรู้จักโลกรู้จักตัวเองตามความเป็นจริง รู้จักความเป็นสังขารที่มีอยู่ในตนแล้ว ก็จะเกิดความรู้เข้าใจเท่าทันโลกและชีวิตนี้ ก็เป็นการปฏิบัติที่จะดำเนินให้งอกงามในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นหลักแม้แต่เรื่องโลกวิทูนี้ก็เป็นเครื่องเชื่อมโยงเข้ามาสู่ทางธรรมะ ถ้าเราพิจารณาให้เข้าใจโดยถูกต้องแล้ว ก็จะเป็นการเกื้อกูลในการที่จะปฏิบัติธรรม เช่นการบำเพ็ญวิปัสสนาเป็นต้น ให้รู้เข้าใจหลักเรื่องไตรลักษณ์ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือตลอดจนว่า ในแง่ของการดำเนินชีวิตทั่วไป รู้จักตนเองตามความเป็นจริง ถ้าเรียกหลักธรรมข้อหนึ่งว่าอัตตัญญุตา เมื่อรู้จักตัวเองแล้ว รู้จักว่าตนเอง มีลักษณะนิสัยอย่างไร มีความชอบอย่างไร มีความถนัดอย่างไร มีความสามารถมากน้อยแค่ไหนในแนวทางใด ก็จะได้ประพฤติปฏิบัติตนให้ให้เหมาะสม และทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตนทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า งอกงามในการดำเนินชีวิตได้ ตกลงว่าการรู้จักโลกถ้าน้อมเข้ามาในขอบเขตที่แคบคือตนเองแล้ว ก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชีวิตของตน ทั้งในการอยู่ในโลกและในการที่จะงอกงามในทางธรรม ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้ วันนี้ก็จะขอจบพุทธคุณเรื่องโลกวิทูเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาเจริญพร